ครับเพื่อนๆชาวเกษตรหลังบ้านทุกคนนะฮะ นี่ก็ครบ1 เดือน 1 เดือนเต็มๆเลยฮะกับการเลี้ยงปลาหมอของผมนะปัจจุบันนี้นะให้ดูตัวปลาก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะโฟกัสยากหน่อยนึงนะฮะคือมือถือมันเก่าแล้วก็อย่างเงี้ย ปลาก็ดูแข็งแรงดีนะครับดูจากปริมาณเนี่ย น่าจะ60ตัวได้ครับ เหลือแค่60ตัวครับที่เหลือตาย <laughs> ตายมันเหมือนกับว่า ผมเอาปลาตัวเล็กมาเลี้ยงด้วยแล้วมันเป็นโรคครับแล้วมันติดโรคกันครับทำให้มันทยอยตายนะผมไม่รู้จะแก้ไงจริงๆนะครับก็เป็นโรคตายทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยปัจจุบันเนี่ยตัวเล็กก็เหลือประมาณสักไม่ถึง10ครับส่วนตัวใหญ่ก็ตายไปประมาณ20ตัวนะครับก็เหลือแค่นี้ครับ ดูแล้วก็ประมาณน่าจะ100ไหมหรือ60ไม่แน่ใจนะผมไม่นับนะครับ ก็สภาพก็ เป็นอย่างนี้ฮะยังดูแข็งแรงอยู่ครับแต่ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะตายเพิ่มหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าทำไมครับผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยมันมีอยู่2ถังนะครับ ถังนั้นก็เลี้ยงตัวใหญ่ครับส่วนถังนี้ก็ใส่ตัวเล็ก แต่น้ำเนี่ยมันเป็นการลักน้ำครับจากคลิปก่อนๆเพื่อนอาจจะเห็น นะครับมันทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันวนไปถึงกันครับทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะ ไอ้ตัวระบบกรองผมเนี่ยมันก็ fail ไปโดยที่ผมไม่รู้นะครับเพราะผมเอาออกซิเจนเป่าผมก็เข้าใจว่าน้ำเนี่ย มันแบบว่าไหลปกติปรากฏว่าพอผมหยุดออกซิเจนปั๊บนะครับ ปรากฏว่าน้ำเนี่ยไหลเบามากก็คือการกรองเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับ นี่ผมก็รื้อระบบกรองออกมานี่ฮะยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ก็คือว่าเน่าเสียหมดเลยนะครับมีหนอนแดงมีอะไรขึ้นเต็ม ครับผมก็เลยหยุดระบบกรองไว้ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยก็เลยเปลี่ยนน้ำเอาน้ำใส่นะน้ำที่ผมเก็บไว้ประมาณสัก 2-3 วันนะตัวเนี้ยคลอรีนก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ไว้แล้วก็เอาปลาเนี่ย ย้ายจาก ตักออกแล้วก็ขัดบ่อครับแล้วเอามาใส่ใหม่ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับปลาของผมนะ ต้องดูว่าจะรอดอีกไหมเนี่ย จะมีตายเพิ่มหรือเปล่าพรุ่งนี้ครับแต่ว่าดูจากสภาพก็คือยังแข็งแรงอยู่ทุกตัว นะครับไม่มีตัวไหนมีอาการครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะตัวที่มีอาการก็คือลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วก็ มันไม่ขึ้นมาดีดน้ำอย่างนั้นอ่ะคือมันแบบว่าลอยแล้วก็ลอยไปเรื่อยเราแค่เราเอามือไปจับก็จับได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยว่าโอ้ มันคงเป็นโรคแหละไม่น่าจะเกี่ยวกับว่าคุณภาพน้ำนะครับตอนนั้น ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกครั้งครับก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฮะวันนี้ผมก็จะงดให้อาหารไปก่อนครับ สัก1 วันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยให้นะครับเพื่อนๆครับ นะฮะเพื่อนก็สามารถติดตามได้ครับจากช่องเกษตรหลังบ้านนะครับว่า <laughs> จะเป็นยังไงต่อนะครับปกติเขาก็ไม่ค่อยทำระบบกรองหรอกนะ เท่าที่ดูจะใช้หลักการแบบว่าเปลี่ยนน้ำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่า 10% วันละ 10% อะไรเงี้ยเปลี่ยนให้มันถ่ายน้ำเก่าออกเพราะปลาพวกเนี้ย เราจะให้อาหารค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะมีเมือกออกมาเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยครับช่องเกษตรหลังบ้านครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ